มาแล้วพี่ดีเจ สวัสดีครับมาลุย
ฮัลโหล ไม่ค่อยมีใครได้ซ้อนมอไซค์พี่นะ
<laughs> คันนี้ top speed เท่าไหร่นะพี่
คันนี้ห้าสิบซีซี
โอ้ ไม่ต้องทำใบขับขี่
ไม่ต้องไว้ใช้ในสนาม
อันนี้เขาดูเราแข่งใช่ไหมครับ
ใช่เขาดูเราขี่
<laughs> โอเค โอ้โห กว่าเราจะมาถึงจุดที่พี่ทีเจทำงานได้ นี่สนามนี้ใหญ่มากเลยพี่
ก็สนามเนี่ยเขาเรียกว่าโคต้านะครับหรือว่า Circuit นี่ชื่อสนามเลย Circuit of the Americas นะครับก็เป็นสนามที่ใน MotoGP เนี่ยเป็นสนามที่ใหญ่อันดับต้นๆแล้วก็สนามที่ยากมากเพราะเนื่องจากสนามมันไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาจีโร่เนี่ยเข้าไปในที่ที่คนธรรมดาเข้าไปไม่ได้ต้องเป็น guest แล้วก็ต้องเป็นทีมงานเท่านั้นถึงจะพาเข้าไปได้นะครับแต่ว่าข้างในเนี่ยที่จะพาเข้าไปเนี่ยมันถ่ายวิดีโอไม่ได้ก็คือบัตรเนี่ยเห็นไหมครับผมปิดชื่อนิดนึงเขามีโลโก้ห้ามถ่ายวิดีโอถ้าจะถ่ายข้างในวิดีโอข้างในต้องขออนุญาตนะครับซึ่งคนไทยเนี่ยเท่าที่ผมเห็นมีถ่ายได้อยู่คนเดียวคือเบนซ์ดีเจริญยนต์นะครับซึ่งมันก็ขิงผมมาตลอด แต่อย่างจีโร่เนี่ยก็คือว่ายังไม่ได้ apply เป็น media เหมือนเบนซ์นะครับเดี๋ยววันนี้จะให้จีโร่ถ่ายรูปแล้วก็เล่าให้ทุกคนฟังว่าสิ่งที่ผมจะพาจีโร่ไปดูเนี่ยข้างในเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็จะถ้ามีโอกาสจีโร่ผมจะพาจีโร่ไปเจอสมเกียรติจันทาครับน้องสมเกียรติจันทาที่เป็นที่รักของแฟนคลับชาวไทยทุกคนครับผมก็เดี๋ยวตามผมไปดูดีกว่า
หวังว่าจะได้เจอนะพี่นะ
หวังว่าจะได้เจอถ้าเจอก็เต็มที่ก็ได้ได้แค่ถ่ายรูปนะครับเพราะว่าอยู่ในพื้นที่ของทางดอนน่าที่เป็นผู้จัดการแข่งขันเนี่ยเราถ่ายวิดีโอไม่ได้ครับวันนี้เป็นวัน qualify นะครับแล้วก็น้องเนี่ยมีพลาดล้มไปนิดนึงแต่ว่านิดหน่อยไม่เป็นไรก็กลับขึ้นมาได้ครับถ้าเจอเนี่ยก็แต่น้องน้องน้องสมเกียรติเนี่ยนะครับพวกผมให้นิยามว่า fast and humble ก็คือเร็วด้วยแล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตัวด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยขนาดแฟนคลับอเมริกาเจอสมเกียรติยังต้องขอถ่ายรูปเลยครับน่าภูมิใจนะครับแทนคนไทยทุกคน
อ่า สุดยอดครับ เอาแหละถึงแม้ว่าจะถ่ายวิดีโอไม่ได้นะครับ แต่ผมก็ยังเก็บภาพนิ่งมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวก็จะเล่าให้ฟังว่าอะไรเป็นอะไร แล้วก็ดูภาพประกอบกันไปนะครับ ก่อนอื่นต้องอธิบายก่อนเลยว่าบัตรที่ผมได้จาก พี ที เจ เนี่ย เป็นเหมือนบัตรของ ญาติหรือเพื่อนนักแข่งหรือทีมงานในนั้นนะครับ ที่เขาจะสามารถออกให้โดยมีจำนวนจำกัดนะฮะ แล้วก็เข้าไปเยี่ยมชมนะครับ ยังจุดที่พักของนักแข่ง รวมไปถึงจุด service รถที่กำลังแข่งอยู่ด้วยนะฮะ เต็นท์พวกนี้ที่เห็นก็จะเป็นจุด service ของรถมอเตอร์ไซค์ของแต่ละทีมนะครับ ซึ่งถ้าเกิด เอ่อ มีรถเสียรถล้มรถอะไรเขาก็จะนำเข้ามายังจุดตรงนี้นะฮะ นอกจากเต็นท์พวกนี้แล้วยังมีด้านหน้าอีกนะที่อยู่ใต้อาคารนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับ ในนั้นก็จะมีเหมือนเป็นบาร์แล้วก็ร้านอาหารของแต่ละทีมนะครับ ซึ่งเราเดินเข้ามั่วซั่วไม่ได้นะ ถ้าเราไม่ได้มากับทีมนั้นเราก็ไม่สามารถเข้าไปจอยหรือไปกินในซุ้มของเขาได้นะฮะ แต่เขาก็ยังมีเต็นท์ส่วนกลางนะครับที่ขายอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะฮะ ที่แขกของทุกๆทีมสามารถมารวมตัวแล้วกินกันได้นะครับ ในเต็นท์ที่ขายอาหารส่วนกลางเขาก็มีดีเจเปิดแผ่นด้วยนะครับ ก็เท่าที่ดูบรรยากาศแล้วนะก็ไม่ได้มีใครสนใจเพลงที่เฮียเขาเปิดสักเท่าไหร่นะฮะ ข้างๆเต็นท์ขายอาหารส่วนกลางก็จะเป็นตู้คอนเทนเนอร์เป็นที่อยู่ของนักแข่งนะครับ แล้วเราก็เจอที่อยู่ของน้องสมเกียรตินะครับ น้องก้องนะครับ เผอิญน้องก้องสมเกียรติเดินออกมาพอดีนะครับ ก็เลยมีโอกาสได้คุยกันนิดหน่อยเสียดายที่ว่าไม่สามารถถ่ายวิดีโอมาให้เพื่อนๆดูได้นะครับ ก็เลยเก็บเป็นภาพนิ่งมายืนยันแล้วกันว่าผมเจอแล้วนะครับ ระหว่างถ่ายรูปผมก็ต้องย่อลงนิดนึงนะครับ เพื่อที่เฟรมของรูปมันจะได้ดูพอดีสวยงามนะครับ แล้ววันนี้ก็ได้โอกาสพูดให้กำลังใจกับน้องก้องนะฮะ แตะไหล่เบาๆนะครับ บอกว่าสู้ๆนะน้อง ยังไงก็ขึ้นโพเดียมให้ได้นะครับ น้องก้องก็ยิ้มแสยะฮะ แล้วก็บอกว่าครับพี่ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ได้เลยนะครับ แล้วผมก็ตอบกลับไปว่ารู้ไหมครับว่าแฟนๆ เอฟ ซี ช่องพี่เนี่ยเขาฝากความคิดถึงแล้วก็ฝากให้กำลังใจกันมาเยอะเลยนะครับ น้องก้อง น้องก้องก็ยิ้มแสยะแสยะครับ แล้วก็ยกมือไหว้ขอบคุณมากครับทุกๆคนนะครับ ยังไงผมจะทำให้เต็มที่นะครับ คือน้องเป็นคนที่แบบนอบน้อมถ่อมตนมากอะทั้งๆที่ตัวเองนี่อยู่ในระดับนักแข่งระดับโลกนะ หลังจากนั้นไม่นานนะครับ พี่ทีเจก็ได้จัด ทัวร์นะครับ ก็คือให้เราเข้าไปยังจุด service ใต้ตึกของสนามแข่งนะครับ เป็นจุดที่ทีมของพี่ทีเจเขาดูแลอยู่นะฮะ ผมก็ได้เห็นบรรยากาศต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีเจ๊ผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ พาไปดูมอเตอร์ไซค์ที่นักแข่งใช้แข่งจริงๆนะครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกฮะว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ ก็เลยเซลฟี่สักนิดหนึ่ง หลังจากที่กำลังจะเดินออกมาก็เจอที่เก็บยางครับ ห่อหุ้มด้วยผ้าอย่างดีเลยฮะ ผมเดินผ่านแล้วก็เอะใจครับ เพราะรู้สึกว่ามันอุ่นๆฮะ ผมก็เลยพูดกับเขาไปบอกว่า เฮ้ย โอ้นี่ยางยังอุ่นๆอยู่เลยนะเนี่ย เจ๊ผู้หญิงเขาก็เลยบอกผมมาว่า อ๋อ คือมันต้องทำให้อุ่นเสมอเพื่อพร้อมใช้ครับ จะได้ไม่ต้องไป burn out ในสนามนะ หน้าแหกกันไปผมก็นึกว่ายางใช้แล้ว เสร็จจากการทัวร์ใต้ตึกสนามแข่งนะครับ ก็เดินมายังจุดพักของนักแข่งแล้วก็ทีมงานนะครับ มันทำให้ผมรู้อย่างหนึ่งเลยว่าการแข่งขันระดับโลกแบบนี้นะครับ วิธีการตากชุดของนักแข่งมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็แขวนไว้ที่ใต้เครื่องแอร์แบบนี้ครับ อืม ตรงจุดนี้ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่ service เกี่ยวกับหมวกการเตรียมหมวกให้กับนักแข่งนะฮะ สิ่งที่ผมได้จากการยืนฟังลุงเขาก็คือหมวกของนักแข่งรถยนต์กับนักแข่งรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยออกแบบมาไม่เหมือนกัน แล้วก็หมวกกันน็อกที่ซื้อตามร้านทั่วไปกับหมวกกันน็อกที่ใช้แข่งก็คุณภาพไม่เท่ากัน ถึงแม้จะเป็นแบรนด์เดียวกับที่ใช้ในสนามก็เถอะ นอกจากนี้ทางสนามเขาก็ยังมีเฮลิคอปเตอร์นะครับสำหรับคนที่บาดเจ็บสาหัสมากๆเขาก็จะมีเฮลิคอปเตอร์ไปรับถึงกลางสนาม แล้วก็บินไปส่งยังโรงพยาบาลนะครับ เพราะว่าเต็นท์พยาบาลในสนามอาจจะรักษาไม่ไหวถ้ามันหนักเกินไปจริงๆนะครับ นี่ผมจะพยายามจะถ่ายธง Honda กับอเมริกา มันไม่สะบัดสักที เอาสะบัดแล้ว เอากลับด้านอีกต่างหาก ทีแรกอะผมว่าจะเอามอเตอร์ไซค์คันนี้ เจ้านาวี ทำไมอะพี่ พี่ไม่แนะนำ
มันกากอะรถ คืออย่าคิดว่ามอเตอร์ไซค์ Honda ในอเมริกาจะดีกว่าเมืองไทยนะ เมืองไทยอะคุณภาพมอเตอร์ไซค์ดีมากนะครับ ดูอย่างนาวีคันนี้เด็กคันหนึ่งหกน่าจะเป็นเงินไทยขาย retail นะ น่าจะมีคันหนึ่งหกหมื่นกว่าบาท ข้างหน้ายังเป็นดรัมเบรกอยู่เลยดิสเบรกก็ไม่มี จะบอกว่ามอเตอร์ไซค์ Honda ที่ไทยเนี่ยคือ ผมว่าผลิตดีอันดับต้นๆของโลกแล้วครับ ดูราคาเด็กหกหมื่นหกหมื่นกว่าบาท บ้านเราซื้อรถอะไรได้ที่นี่หกหมื่นกว่าบาท ข้างในเป็นดรัมเบรกอยู่เลยนะครับ
ถ้ามอไซค์ที่นี่ <laughs> ไม่ค่อยโอเคใช่ไหม
มันไม่ใช่ไม่ค่อยโอเค แต่หมายถึงว่าบางทีคนไทยเราคิดว่าต่างประเทศดี หมายถึงว่ามอเตอร์ไซค์ต่างประเทศจะดีอะไรอย่างเงี้ย แต่หารู้ไหมว่าส่วนใหญ่ก็มาจากเมืองไทย แล้วก็วัสดุคุณภาพเนี่ยบางทีสเปคไทยอะดีกว่าด้วย
อ่า อันนี้มอเตอร์ไซค์นะ แต่ถ้าเป็นรถยนต์นี่อีกเรื่องหนึ่ง
ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ นี่ พี ซี เอ็กซ์ Made in Thailand
Make in Thailand
ดูราคานี่ สามแสนแปดหมื่น
ไม่ใช่สาม
บวกเดสเฮ้ยสามพันแปด
สามพัน
สามพันแปดร้อย รวม destination charge ในอเมริกาเนี่ย เนื่องจากประเทศมันใหญ่มาก destination charge หมายความว่ารวมค่าส่งรถให้ด้วย
ค่าขนส่ง
รวมกันยังไม่รวมภาษีนะ อยู่ที่ประมาณ สี่พันสองร้อย เหรียญ รวม tax อีก รวมอะไรอีก คันนี้กว่าจะออกจาก Honda ได้เนี่ย ถึงมือคุณน่าจะมี สี่พันหกร้อย สี่พันเจ็ดร้อย เป็นเงินไทยเท่าไหร่ คูณสาม สาม สี่ โอ้โห แพงอะแพงกว่าเมืองไทยเยอะนะครับ อันนี้ก็ผ่านการประกอบจากฝีมือป๋าๆในลายผลิตในไทย Honda มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ความภูมิใจครับ
สวย
รถไทยไปทั่วโลก หลังจากที่พี่พาจิโร่เข้าไปทัวร์ใน paddock กับใน pit นักแข่งแล้วใช่ไหม ก็เดี๋ยวเราจะมาหาอะไรกินกันได้เวลากินแล้วจิโร่ กินตรงนี้เลยมาง่ายดี
หอมเลย อ่ะตรงไหน
เนี่ย
ร้านอะไรเนี่ยพี่
มาดูราคาดีกว่าว่าราคาอาหารในในในโควต้าแพงหรือเปล่า
ผมเห็นราคาแล้วแม่งโหดว่ะ
เฮ้ย แพงกว่าข้างนอกนิดเดียว
นิดเดียวอะไรพี่ โอ้ย สองเท่าจากข้างนอกเลยนะ
ให้ไปที่อื่นเถอะกินไม่ได้ว่ะมีแต่เนื้อสัตว์
<laughs>
นี่คันนี้ Honda ซี อาร์ เอฟ หนึ่งร้อยสิบ เอฟ นะครับ อันนี้ยอดนิยมมาก ถ้ามีคนถามว่าพี่ครับ วงการมอเตอร์ไซค์ในอเมริกาเป็นไงโดยเฉพาะของ Honda เนี่ย จะบอกว่า Honda ไม่ได้โฟกัสรถสปอร์ต รถ รถ superbike รถอะไรเลย Honda ไม่มีทีมใน moto อเมริกาด้วยซ้ำ Honda เนี่ยขายได้เยอะมากและเป็นอันดับหนึ่งในในตลาดมอเตอร์ครอสแล้วก็ side by side ในอเมริกาครับ ยืนหนึ่งเลย side by side หมายความว่าเป็นพวกรถ เอ ที วี ครับ
อ่า
แล้วก็พวกรถมอเตอร์ครอสแบบนี้คือเขายืนหนึ่งมาก เขาสามารถขายมีกำไรมหาศาลโดยที่ไม่จำเป็นต้องโฟกัสตลาดรถทางเรียบเลย เพราะฉะนั้นจำนวนรถสปอร์ตอย่างพวก ซี บี อาร์ หรือว่าพวกรถ Naked Bike ในอเมริกาจะน้อยมาก
อืม
และนี่ก็คือตัวยอดนิยม
นี่คือราคาเท่าไหร่เนี่ยพี่คันนี้
จำราคาเป็นคนจำราคารถไม่ได้เลยนะครับ แต่เนี่ยเขามี test ride แล้วก็เด็กๆก็มาขี่กัน
ถึงสะพานเรดบูลแล้ว มาสนามนี้ทีไรเนี่ยผมไม่เคยได้ขึ้นไปบนหอคอยนู้นสักทีเลยนะ มันคงวิวน่าดูเลยนะ ก่อนหน้านี้สองสามวันก่อนอากาศยังชิวๆเย็นๆนะ วันนี้ร้อนเฉย อืม ตอนแรกผมเข้าใจว่าสนามแข่งรถเนี่ยดังๆระดับโลกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมีขนาดใหญ่แบบนี้เหมือนกันหมด แต่พี่จีเจบอกว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ไปสนามอื่นมา ดังๆระดับโลกเนี่ยก็ไม่ได้กว้างเท่าที่นี่นะ
คือมันกว้างแต่ว่ามัน layout อ่ะมัน layout มันเดินง่ายไงคือเท็กซัสสนามมันใหญ่แล้วมันมี elevation คือมีความชันมีเนินมีอะไรเงี้ยมันเลยทำให้การวาง layout เนี่ยเดินจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งเนี่ยมันยาก อย่างสมมุติเราไปเฮเรสที่สเปนอย่างเงี้ย paddock กับทางเดินเนี่ยเอ้ยมันมองเห็นมันเดินง่ายอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งเอ่อซิลเวอร์สโตนที่อังกฤษหรือสนามที่ layout สุดยอดและดีที่สุดสำหรับผมคือบุรีรัมย์อย่างเงี้ยมันเดินง่ายมาเลเซียเซปัง จี พี ก็ใหญ่นะ สนามแบ่งเป็นสองฝั่งโดย grandstand แต่ว่าเรามองเราเดินตรงไปปุ๊บเรารู้เลย มีที่จัดงานแล้วก็เดินเข้าไปในชม MotoGP ได้ แต่ที่เนี่ยมันไม่ใช่มันใหญ่
เออ
มีอะไรเล็กมั่งในเท็กซัสอ่ะไม่มีเลย
มีผมเนี่ยเล็ก
จริงหรือเปล่า
คนนี้เขาเป็นเจ้าหน้าที่อะไรรับส่งเหรอพี่ อ้าวโถ
ไปมอไซค์มอไซค์
มีคนตัดหน้า <laughs> มีคนตัดหน้า
สมน้ำหน้าจีโร่ ระวังนะจีโร่อะ รอพี่ตรงนี้เดี๋ยวพี่มาเอารถก่อน
ครับ ผมอยากได้คันนี้ มันน่าจะไป trail สนุกเนาะ ออฟโรดนิดๆ อะไรอย่างงี้ เออ ดูสิ อันนี้ Honda Trail หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ในอเมริกาชื่อนี้นะ เมืองไทยชื่ออะไรก็ไม่รู้ละ สวยอ่ะ เสียดายซ้อนสองไม่ได้ คือผมเห็นแดดกับฝรั่งแล้วดูเหมือนจะเป็นของคู่กันเลยนะ แต่ละคนนี่นั่งดูบางคนนั่งตรงสนามหญ้าตากแดดกันนะแบบโอ้โหฝรั่งกับแดดนี้ จริงๆเลย ไปกับสาวไม่ได้
ศพ
โอ้โห
ใส่หมวกด้วยเพื่อความปลอดภัย
ต้องใส่หมวกด้วย โถโถโถ เข้าข้างหลังพี่ทีเจอีกแล้ว ขอบคุณมากครับพี่ทีเจที่วันนี้พาไปเปิดประสบการณ์แล้วก็ ขี่มอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์มารับมาส่งด้วย
ขอบคุณมากครับน้องที่แวะเข้ามาดูว่ามีอะไรน่าสนใจ
ขอบคุณมาก
ความฝันเป็นจริงแล้วเจอสมเกียรติ
ได้ใช่ อันเนี้ย goal ของวันนี้คือได้เจอน้องสมเกียรติ
พาจีโร่ไปเจอน้องก้องมานะครับ น้องก้องใจดีมากนะครับ
ใช่ ใช่ขนาดล้มแล้วยังยิ้มเลยอ่ะ หมายถึงยังยิ้มออกนะ
ใช่ มืออาชีพแล้วก็เป็นคนที่นิสัยดีมากอะไรเงี้ย
ผมเข้าไปเนี่ยผมได้ประสบการณ์อะไรหลาย ๆ อย่าง ถึงแม้จะถ่ายเป็นวิดีโอกลับมาฝากเพื่อน ๆ ไม่ได้ แต่ก็ ส่วนตัวแล้วขอบคุณพี่ทีเจมาก ๆ ที่เปิดประสบการณ์ใหม่ ๆให้ผมนะครับ
ขอบคุณครับ
เกี่ยวกับวงการสองล้อนะครับทำให้ผมได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรกฎการแข่งขันเป็นยังไง ผมเห็นพี่รู้จักคนในนั้นเยอะมากเลยนะ แล้ว
อาชีพเรา
แล้วคือเท่าที่ผมดูนะ เหมือนพี่ไม่ใช่เป็นพวกแบบ พนักงานทั่วไปอะ
ของแปลกครับ อาชีพพี่มันมีน้อย
แต่กว่าพี่จะมาถึงตรงนี้มันใช้เวลากี่ปีอะพี่
ก็ผมเรียนหนังสือไม่จบใช่ป่ะ เริ่มทำงานตั้งแต่ปีสี่ห้า เฮ้ยยี่สิบปีแล้วมั้ง
ครับ
ประมาณยี่สิบปีครับ ในวงการมอเตอร์ไซค์ตั้งแต่ในเมืองไทยแล้วก็ไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ยากไหมพี่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย
ใช่
เดินชี้นิ้วสั่งคนเนี่ย
โอ้โห เดินโดนดูถูกสารพัดเลยครับ แล้วก็แต่เราเราเราไม่ท้อไง แล้วเราก็คิดว่า เราแต้มต่อในชีวิตน้อยใช่ไหมเรียนไม่จบ ภาษาก็ไม่ได้ก็ต้องใช้วิธีฝึกฝน แล้วก็อาจจะคิดไม่เหมือนคนอื่น คือแทนที่จะเวลาไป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 โทษคนอื่นเนี้ยโทษตัวเองก่อน พอโทษตัวเองเสร็จก็หาจุดบอด หาจุดบอดแล้วก็พยายามอะไรเงี้ย ใช่ ก็อย่างที่เคยบอกว่าเด็กยุคนี้มันโชคดีตรงที่มันมี อินเทอร์เน็ตมีทุกอย่างที่ทำให้ตัวเองเนี่ยมีการศึกษาได้เร็วขึ้นนะครับ ถ้าคุณใช้ถูกหลักเนี่ย จากพี่ทีเจที่ใช้ความพยายามมา ยี่สิบ ปีกว่าจะมาถึงจุดนี้คุณอาจจะใช้เวลาน้อยกว่าผมเท่าตัวหรือสองเท่าตัวก็ได้อะไรเงี้ย ถ้าเราเอาเวลาที่เราคิดว่า เอ่อมันมีประโยชน์ไปทำอย่างอย่างอย่างที่เราได้ประโยชน์จริงๆอะไรเงี้ยครับ ใช่ เพราะชีวิตจริง ๆ มันยากมากนะ มันไม่เหมือนกับวัยรุ่นสร้างตัวที่ อวดความสำเร็จในโซเชียลแล้วเราคิดว่ามันจะง่ายอย่างนั้น ชีวิตจริงไม่ไม่ง่ายเลย โดยเฉพาะอาชีพพี่นะ คืออาชีพพี่มันเป็นอาชีพที่ เขาไม่ไม่ได้วัดกันที่วันนี้แต่งตัวแพงหรือเปล่า ใส่นาฬิกาแพงหรือเปล่า อวดรวยหรือเปล่าไม่ไม่คุณจะรวยจะจนไม่สนใจ skill คุณได้เขาจะยอมรับคุณที่ skill มากกว่าทำงานกับฝรั่งไม่จำเป็นต้องต้องทำตัวดีทำตัวหรูให้เขาเคารพอะไรเงี้ย skill อย่างเดียว ใช่
เนาะอันนี้อันนี้เป็นทั่วไม่ว่าจะเป็นในอเมริกาหรือยุโรปจะจะจะ
ใช่
mindset ประมาณนี้ คือเขาเขาจะยอมรับเราด้วย
ใช่
skill ของเรา
ใช่ mindset ฝรั่งเนี่ยสำหรับผมนะไม่ได้บอกว่าทั้งหมด เขาจะไม่สนใจว่าวันนี้คุณแต่งตัวมานาฬิกากระเป๋ารองเท้ารถหรูเขาไม่สนทำงานได้หรือเปล่าจบ แต่ถ้าจากประสบการณ์ในบางประเทศใน เอเชียเนี่ย ต้องแต่งตัวดีไม่งั้นเขาจะไม่คุยกับเราด้วย
อ่า
ซึ่งเราก็ไม่ได้คนแบบนั้น เราเป็นคนไม่จำเป็นต้องแต่งตัวแพงเพื่อให้คนยอมรับเราถูกๆก็ได้อะไรเงี้ยเพราะสำคัญคือ
ครับ
skill ในตัวเราเนี่ยมันสำคัญกว่าอะไรเงี้ย แต่อาจจะใช้ไม่ได้กับทุกที่นะครับ เพราะจะดูแต่งตัวใส่หมวกเงี้ยใครจะอยากคุยด้วยวะ ใช่ปะ
ครับ
ก็ก็คนละแบบแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานกับฝรั่งก็จะง่ายกว่า ถ้าเขายอมรับใน skill คุณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยทุกคนที่ทำงานมาอเมริกาเนี่ยอย่าไปอย่าไปกลัวว่าเฮ้ยเราเป็นคนเอเชียหรือเปล่า
อืม
เราเป็นคนผิวสีหรือเปล่า ผมสั่งผิวขาวหมดตราบใดที่เขาเคารพว่าเรามีความสามารถ แต่เขาก็ต้องด่าเราได้ ข้อสำคัญในการทำงานกับฝรั่งคือเราจะไม่ take หมายถึงว่าไม่เอาทุกอย่างมาเป็นเรื่องส่วนตัว
อืม
เราด่าเขาวันนี้ เพราะเขาทำผิด เขาด่าเราวันนี้เพราะเราทำผิด แต่ไม่ใช่เพราะเขาเกลียดเราแล้วเราเอาไปจำฝังใจว่าคุณเกลียดผมผมเกลียดคุณ พรุ่งนี้เริ่มต้นกันใหม่ ด่ากันเรื่องงานเสร็จตอนเย็นยังกินข้าวกันได้
อืม
เพราะนี่คือการทำงานแบบมืออาชีพ ไม่ใช่ว่าเขาด่าเราเราไปจำฝังใจว่าเขาเกลียดเราไม่ใช่ แค่เรื่องงานพรุ่งนี้ก็เช้าวันใหม่แล้ว นี่คือนี่คือสิ่งที่พี่ชอบที่สุดในการทำงานกับกับในในในสิ่งที่พี่เป็นอยู่ อยากให้เด็กไทยครับ ใส่ใจกับภาษามาก ๆนะครับ เพราะว่าภาษาจะเป็นตัวที่เปิด ความรู้แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคุณ ไม่ใช่ว่าภาษาไทยไม่ดีนะครับ ภาษาไทยดีนะครับ แต่ว่าการที่เราจะไปเห็นความรู้หลากหลายในโลกภายนอกได้เนี่ย ถ้าคุณรู้ภาษาอังกฤษขั้นพื้นฐานเนี่ย มันทำให้ชีวิตคุณมีแต้มต่อกับคนอื่นมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
พูดพี่พูดเสมอเลยเรื่องนี้คือภาษา เพราะว่าพี่กล้าพูดเพราะพี่ก็ไม่ได้เรียนมหาลัยไม่ได้เรียนโรงเรียนอินเตอร์ไม่อะไร ก็ใช้วิธีฝึกจากซื้อหนังสือนี่แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังทำให้ชีวิตพี่มาขนาดนี้เลย ขนาดตอนนั้นไม่มี YouTube นะ ถ้าน้องๆ บางคนตัดพ้อว่าฉันไม่ได้ภาษาแล้วก็ตัดพ้อเป็นวันชีวิตน้องก็จะไม่ได้อะไร
อืม
ก็ได้แต่ตัดพ้อแล้วก็ดูคนอื่นเจริญ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่สายครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคน
ขอบคุณครับพี่
ใช่สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ใส่เสื้อกั๊กปุ๊บรับจ็อบวินต่อได้เลย
เอ้ย ไปไหนดีแฮปปี้แลนด์อะไรนะ ตอนเด็กๆ อะไรนะ
น้อมจิตน้อมจิต
น้อม น้อมจิต น้อมจิตฉัตรแก้ว
อ่า
ซ้อมมอไซค์ห้าบาท
ไก่ ห้าบาทเองเหรอ
ตอนตอนนั้นยังไม่มีเดอะบอลบางกะปิเลยตอนมันเด็กอะ
โอ้โหโอ้จริงดิผม <laughs> พี่ยุคไหนวะเนี่ย
เออ ไปละ สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
ใน MotoGP เนี่ย มอไซค์ห้ามขี่ยกเว้นคุณเป็นทีมแข่ง
อ๋อนี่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 
ไปละ
พี ที เจ ไปละขอบคุณมากที่มาส่งใกล้ที่สุดไม่งั้นผมเดินลากเลยเนี่ยแต่ปัญหาคือที่จอดรถผมอะอยู่อยู่ล็อต F แต่จำไม่ได้ว่าช่องไหนของล็อต F ดูที่จอดรถดินี่เฉพาะล็อต F อย่างเดียวนะโอ้โหเออโอ้โหรถอยู่ไหนวะเนี่ยเจอแล้วเจอรถแล้ว <sighs> นึกว่าเราจะไม่ได้เจอกันซะแล้ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ